เลือดน้ำเข้มเข้มข้นชาวชลบุรี รักเกียรติรักศักดิ์ศรียิ่งชีวัน ชาวเมืองชลคนจริงน้ำใจ คงมั่นผูกพันรักประชาธิปไตย รังเกียจคน
หัวข้อข่าวที่น่าสนใจประจำวันนี้ เมืองพัทยาเดินหน้าก่อสร้างห้องน้ำแหลมบาลีฮายส่วนที่เหลือให้แล้วเสร็จหลังถูกผู้รับจ้างทิ้งงานเพิ่มประสิทธิภาพการเป็นเมืองท่องเที่ยวที่พร้อมให้บริการและดูแลคุณภาพชีวิตของนักท่องเที่ยว โครงการที่จอดเรือพัทยาใต้ปล่อยร้างนานกว่า 17 ปีความบกพร่องของการวางแผนระบบบริหารจัดการหรือความล้มเหลวในการใช้งบประมาณกว่า 300 ล้านบาท เทศบาลเมืองหนองปรือเปิดโครงการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาศักยภาพคณะกรรมการชุมชนเตรียมความพร้อมระดมหาสมาชิกกองทุนสวัสดิการคณะกรรมการชุมชนเทศบาลเมืองหนองปรือเพิ่มเติมในขณะที่ต้นเดือนมิถุนายนเตรียมจัดหาคณะกรรมการชุดใหม่แทนชุดเก่าที่หมดวาระลง ติดตามรายละเอียดของข่าวได้จากทีมข่าว Sophoncabletv สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาของการนำเสนอข่าวประจำวันนะคะ จากทีมข่าว Sophoncabletv ค่ะ วันนี้นะคะยังคงเช่นเคยอยู่กับเราสองคนคุณธนวัฒน์ตาลทองและดิฉันเกษรเมืองเกษมค่ะ
สำหรับข่าวแรกในวันนี้นะครับเป็นข่าวที่สภาเมืองพัทยาก็อนุมัตินะครับให้มีการโอนเงินงบประมาณประจำปี 2568 นะครับไปตั้งจ่ายเป็นรายการใหม่เพื่อเดินหน้าในการก่อสร้างห้องน้ำแหลมบาลีฮายส่วนที่เหลือให้แล้วเสร็จนะครับหลังจากที่ถูกผู้รับจ้างนั้นทิ้งงานไปเพื่อเป็นการเพิ่มศักยภาพให้เมืองพัทยาเป็นเมืองท่องเที่ยวที่พร้อมในการให้บริการแล้วก็ดูแลคุณภาพชีวิตให้กับนักท่องเที่ยวครับ ในการประชุมสภาเมืองพัทยานายมาโนชหนองใหญ่รองนายกเมืองพัทยาได้เสนอยติโอนงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2568 นะครับเพื่อตั้งจ่ายรายการใหม่เพื่อดำเนินการในโครงการก่อสร้างห้องน้ำบริเวณแหลมบาลีฮายส่วนที่เหลือให้แล้วเสร็จโดยให้หลักการและเหตุผลว่าเนื่องจากเมืองพัทยาได้ยกเลิกสัญญาจ้างโดยผู้รับจ้างไม่สามารถดำเนินการก่อสร้างได้ตามสัญญาจ้างจึงมีความจำเป็นนะครับต้องขออนุมัติโอนเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2568 ไปตั้งจ่ายเป็นรายการใหม่จำนวนเงิน 2,350,000 บาทโดยสภาเมืองพัทยาได้เน้นย้ำการดำเนินโครงการก่อสร้างห้องน้ำบริเวณแหลมบาลีฮายส่วนที่เหลือให้เร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จอย่างเป็นรูปธรรมนะครับเนื่องจากเป็นโครงการที่ดำเนินการมานานแล้วเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนและก็นักท่องเที่ยวแทนรถสุขาเคลื่อนที่เดิมที่มีการจอดเอาไว้นะครับให้สมกับเป็นเมืองท่องเที่ยวที่ครบครันน่าอยู่น่าเที่ยวเกิดภาพลักษณ์ที่ดีสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวเพื่อที่การมาเยือนในครั้งต่อๆไปอย่างต่อเนื่องด้วยก็ส่งผลให้เกิดรายได้หมุนเวียนให้กับเมืองพัทยาและภาพรวมของประเทศด้วยนะครับโดยสภาเมืองพัทยามีมติเห็นชอบอนุมัติโอนเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2568 จำนวนเงิน 2,350,000 บาทนะครับเพื่อตั้งจ่ายเป็นรายการใหม่เพื่อดำเนินการในโครงการก่อสร้างห้องน้ำบริเวณแหลมบาลีไฮส่วนที่เหลือให้แล้วเสร็จครับ
ข่าวนี้นะคะยังคงอยู่แถวแถวบริเวณแหลมบาลีไฮค่ะพาคุณผู้ชมนะคะไปดูกันที่โครงการที่จอดเรือพัทยาใต้ซึ่งหลายๆท่านถ้าเป็นคนพื้นที่ก็น่าจะเคยเห็นกันอยู่บ้าง
ใช่นะครับโดยเฉพาะในช่วงประมาณสัก 17-18 ปีมานี้
ใช่แล้วค่ะนะคะต้องบอกว่าปล่อยร้างมานานถึงขนาดนี้นะคะสาเหตุเกิดขึ้นจากความบกพร่องของการวางแผนระบบบริหารจัดการหรือว่าความล้มเหลวในการใช้งบประมาณที่สูงถึงกว่า300ล้านบาทค่ะ ขณะที่ปัจจุบันเมืองพัทยาแหล่งท่องเที่ยวสำคัญกำลังเร่งพัฒนาเป็นอย่างมากด้วยความหวังที่จะฟื้นฟูการท่องเที่ยวซึ่งเป็นแนวทางในการส่งเสริมเศรษฐกิจอันดับต้นๆของประเทศให้กลับมาเฟื่องฟูอีกครั้งหลังจากสถานการณ์โควิด -19 ส่งผลกระทบอย่างหนัก รวมไปถึงภาพของนักท่องเที่ยวกลุ่มหลักนะคะอย่างจีนและรัสเซียที่มีจำนวนการเดินทางมาน้อยลงหรือหายไปจากหลายปัจจัย ด้วยเหตุนี้การขายภาพลักษณ์ด้านการพัฒนาและการเติบโตของเมืองพัทยาจึงได้ถูกเผยแพร่ออกไปจากสื่อในหลายหนทางรวมไปถึงในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กอย่างเช่นเพจสายตรงนายกเบียร์ด้วยหวังส่งผ่านภาพความพร้อมของการรองรับนักท่องเที่ยวให้กระจายไปอย่างรวดเร็วทั่วถึงและมีประสิทธิภาพอาทิการพัฒนาท่าเทียมเรือแหลมบาลีไฮพัทยาใต้ซึ่งถือเป็นท่าเรือหลักในการเดินทางท่องเที่ยวทางทะเลที่พบว่ายังคงมีเพียงท่าเรือแห่งนี้ที่เหมือนจะเป็นที่แห่งเดียวที่ยังคงมีภาพความคึกคักจากจำนวนนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างประเทศใช้สัญจรในการเดินทางโดยเฉพาะการเดินทางท่องเที่ยวไปพักผ่อนยังพื้นที่ชุมชนบ้านเกาะล้านค่าเฉลี่ยวันละกว่า 10,000 คน โดยระบุว่าเมืองพัทยาได้มีการเปลี่ยนแปลงการพัฒนาเพื่อรองรับอย่างเต็มระบบในงบประมาณจำนวนหลายสิบล้านบาททั้งการพัฒนาท่าเรือใหม่โครงหลังคาป้องกันแดดและฝน การเพิ่มศักยภาพด้วยการติดตั้งโป๊ะรองรับเรือท่องเที่ยวจำนวน 6 ท่าหรือการตั้งงบประมาณล่าสุดในการพัฒนาระบบห้องน้ำสาธารณะที่เป็นปัญหามานานหลายปีและอื่นๆโดยขายภาพความเป็นเมืองต้นแบบด้านอารยสถาปัตย์ ภาพเหล่านี้นะคะอาจจะทำให้สังคมหลงลืมโครงการระดับอภิมหาโปรเจกต์อย่างเช่นโครงการก่อสร้างที่จอดเรือพัทยาที่เมืองพัทยาได้รับงบประมาณจัดสรรมาจากภาครัฐจำนวน735ล้านบาทเพื่อมาดำเนินการก่อสร้างใน2โครงการหลักทั้งส่วนของที่จอดรถยนต์แบบอัตโนมัติบนดินและใต้ดินในพื้นที่กว่า 8,000 ตารางเมตรซึ่งสามารถรองรับการจอดรถได้ถึง 417 คัน และที่จอดเรือแบบไฮดรอลิกที่สามารถรองรับเรือท่องเที่ยวได้กว่า 360 ลำ ที่บริเวณท่าเทียมเรือแหลมบาลีไฮพัทยาใต้ ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ซึ่งทั้งสองโครงการก่อสร้างแล้วเสร็จไปตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 2556 ทั้งนี้นะคะเพื่อใช้ในการรองรับการจอดยานยนต์ของนักท่องเที่ยวและเรือนำเที่ยวทุกประเภท แต่กลับพบว่าจนถึงเวลานี้ยังเหลือเพียงโครงการที่จอดรถอัตโนมัติเท่านั้นที่ยังคงเปิดให้บริการได้ ขณะที่โครงการที่จอดเรือพัทยากลับไม่สามารถใช้งานใดๆได้ หลังจากรับมอบงานจากผู้รับเหมา ทำให้ปัจจุบันนะคะท่าเรือแห่งนี้มีสภาพทรุดโทรมผุพังไร้การดูแลรักษา สำหรับโครงการที่จอดเรือพัทยาใต้นะคะตั้งอยู่บริเวณท่าเทียมเรือแหลมบาลีไฮเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีได้กลายเป็นตัวอย่างของความล้มเหลวในการบริหารจัดการโครงการใหญ่ที่แม้จะใช้งบประมาณมากกว่า 345 ล้านบาทในการก่อสร้างแต่โครงการนี้นะคะกลับไม่สามารถใช้งานได้จริงค่ะและได้ถูกปล่อยทิ้งให้เสื่อมสภาพมานานกว่า 17 ปี โดยโครงการนี้นะคะเริ่มต้นในปี 2551 มีเป้าหมายเพื่อรองรับเรือท่องเที่ยวจำนวนมาก และแก้ไขปัญหาการจอดเรือที่ไม่เป็นระเบียบที่บริเวณท่าเทียมเรือแหลมบาลีไฮซึ่งเมืองพัทยาได้ว่าจ้างภาคเอกชนเข้ามาดำเนินการก่อสร้างในช่วงเวลาดังกล่าวแต่ความล้มเหลวของโครงการเริ่มส่อแววตั้งแต่การพัฒนาระบบไฮดรอลิกที่ใช้ในการจอดเรือที่ไม่สามารถใช้งานได้จริงหรือเปิดใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยระบบไฮดรอลิกที่ออกแบบมาเพื่อยกเรือขึ้นจากน้ำนั้นไม่สามารถรองรับการใช้งานจริงได้ค่ะทำให้ผู้ประกอบการเรือสปีดโบ๊ทกว่า 1,000 ลำไม่สามารถนำเรือเข้าจอดได้ตามที่ตั้งใจไว้ ขณะที่อีกปัจจัยนะคะที่ระบุว่าเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้โครงการที่จอดเรือไม่สามารถใช้การได้คือปัญหาผลกระทบจากภัยธรรมชาติเนื่องจากระบุว่าหลังจากก่อสร้างแล้วเสร็จและส่งมอบงานไปแล้วในปี 2558 ได้เกิดปรากฏการณ์พายุวามกอได้พัดถล่มพื้นที่พัทยาใต้ส่งผลให้โครงสร้างของโครงการได้รับความเสียหายอย่างหนัก โดยเฉพาะส่วนที่อยู่ใต้น้ำนะคะซึ่งได้ถูกตะกอนทรายทับถมและกัดเซาะจนไม่สามารถใช้งานได้และเป็นเหตุให้ปัญหานี้ถือเป็นกรณีหลักที่ทำให้เกิดความเสียหายต่อโครงการ แม้ต่อมาเมืองพัทยานะคะจะพยายามแก้ไขปัญหาโดยการฟ้องร้องผู้ออกแบบโครงการต่อศาลปกครองสูงสุดแต่ผลการพิจารณาของคดีนะคะระบุว่าไม่ใช่ความผิดของผู้ออกแบบค่ะโดยเมืองพัทยาต้องรับผิดชอบเอง ซึ่งเรื่องนี้นะคะทำให้สังคมมองว่าเป็นโครงการที่ขาดการวางแผนและการศึกษาความเหมาะสมอย่างรอบคอบโดยเฉพาะในส่วนของผู้ประกอบการหลายรายนะคะที่ให้ความเห็นว่าก่อนดำเนินโครงการเมืองพัทยาควรมีการศึกษาความเหมาะสมและสอบถามความคิดเห็นของผู้ใช้งานจริงก่อนว่าการจ้างบริษัทเอกชนมาออกแบบและลงมือก่อสร้างนั้นสามารถใช้งานจริงได้หรือไม่หรือมีความเหมาะสมเพียงใด การขาดการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้เสียจึงถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้โครงการไม่ตอบสนองต่อความต้องการที่แท้จริง จนถึงปัจจุบันนะคะโครงการนี้ยังคงถูกปล่อยทิ้งไว้ในสภาพชำรุดทรุดโทรมและกลายเป็นสัญลักษณ์ของความล้มเหลวในการบริหารจัดการโครงการขนาดใหญ่ โครงการที่จอดเรือพัทยาใต้เป็นตัวอย่างของความล้มเหลวในการวางแผนบริหารจัดการโครงการใหญ่ขาดการศึกษาความเหมาะสมขาดการรับฟังความคิดเห็นของผู้ที่มีส่วนได้เสียและขาดการบำรุงรักษาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งทั้งหมดล้วนเป็นปัจจัยที่นำไปสู่ความเสียหายของโครงการและถือเป็นบทเรียนสำคัญที่ควรจะใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาโครงการอื่นๆในอนาคตเพื่อให้การใช้งบประมาณแผ่นดินเกิดประโยชน์สูงสุดและยั่งยืน
เมืองพัทยาเองก็กำลังดำเนินการเร่งโครงการวางระบบระบายน้ำซอยเทพประสิทธิ์ 9 นะครับเพื่อเชื่อมไปยังหาดจอมเทียนให้แล้วเสร็จให้เร็วที่สุดนะครับเพื่อต้องการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังและความสะดวกสบายในการสัญจรให้กับประชาชนอย่างยั่งยืนครับ นายอนุวัฒน์ทองคำผู้อำนวยการสำนักช่างสุขาภิบาลเมืองพัทยาเปิดเผยถึงความคืบหน้าโครงการขุดวางท่อระบายน้ำเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังบริเวณปากซอยเทพประสิทธิ์ 9 เชื่อมชายหาดจอมเทียนในระยะทางยาวกว่า 2 กิโลเมตรเนื่องจากพบว่าหากมีฝนตกลงมาในบริเวณนี้มักจะเกิดน้ำท่วมขังเป็นเวลานานส่งผลกระทบต่อวิถีการดำเนินชีวิตของประชาชนและนักท่องเที่ยวนะครับเมืองพัทยาจึงดำเนินโครงการแก้ไขปัญหาแบบยั่งยืนด้วยการวางท่อระบายน้ำขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 2.2 เมตรและท่อขนาด 80 เซนติเมตรเพื่อรองรับปริมาณน้ำฝนและน้ำเสียที่เกิดขึ้นโดยโครงการนี้ได้เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ในช่วงเดือนกรกฎาคม 2565 และมีกำหนดเสร็จสิ้นนะครับในวันที่ 11 เมษายน 2567 แต่เนื่องด้วยบริษัทผู้รับจ้างเข้าดำเนินโครงการแล้วพบว่าบริเวณพื้นที่ก่อสร้างโครงการนั้นมีปัญหาสภาพชั้นดินที่อ่อนซึ่งอาจก่อให้เกิดความเสียหายต่อโครงการระบบการวางท่อขนาดใหญ่ครับเมืองพัทยาจึงสั่งให้ผู้รับจ้างหยุดงานในช่วงเดือนกรกฎาคม 2566 และทำการปรับแก้แบบการก่อสร้างใหม่กรณีนี้ส่งผลให้โครงการเป็นไปด้วยความล่าช้าและได้ทำการแก้ไขสัญญาใหม่นะครับโดยเริ่มตั้งแต่วันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2568 และมีกำหนดสิ้นสุดในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2569 ซึ่งสำนักช่างสุขาภิบาลได้หาแนวทางในการแก้ไขพิจารณาปรับแก้ไขแบบนะครับแล้วก็รายละเอียดปริมาณงานโดยให้คำนึงถึงความเดือดร้อนของประชาชนโดยรวมเป็นหลักขณะที่ผู้รับจ้างได้นำเสนอแผนในการปรับแก้มายังเมืองพัทยาที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งปัจจุบันผู้รับจ้างได้เข้าไปดำเนินการก่อสร้างวางระบบท่อระบายน้ำที่มีความคืบหน้าไปแล้วในระยะ 1.6 กิโลเมตรหรือว่าประมาณ 65-70% จะเหลือเนื้องานอีกไม่นานคาดว่าน่าจะเสร็จตามสัญญานะครับเพื่อให้ประชาชนที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวได้สัญจรได้โดยสะดวกแล้วก็ลดปัญหาเรื่องของน้ำท่วมต่อไปในอนาคตได้ครับ
โครงการของเทพประสิทธิ์ซอย 9นะฮะที่ว่า อาจจะเป็นประเด็นชะงักไประยะหนึ่งเนี่ย ก็ต้องขออนุญาตเรียนว่าตอนนี้ได้ดำเนินการ มาระยะหนึ่งแล้วนะฮะตั้งแต่ 3 กุมภาพันธ์ 68 ที่ผ่านมานะฮะเนื่องจากว่าปัญหา ของ เทคนิคด้านก่อสร้างเพราะเราพบว่าในภายหลังดินชั้นล่างเป็นดินอ่อนนะฮะโครงการจริงเริ่มตั้งแต่ 22 กรกฎาคมปี 65 นะครับแล้วก็แล้วเสร็จ 11 เมษายนปี 67 แต่เนื่องจากว่าเราพบสภาพปัญหาเนี่ยเราก็เลยต้อง ระงับโครงการไว้ ระยะหนึ่งเพื่อที่จะหาเทคนิคหาวิธีการ ที่ก่อสร้างโดยลักษณะที่ ชั้นดินไม่เป็นปกติอย่างนี้นะฮะก็ต้องยอมรับว่าเป็นครั้งแรกที่เราเจอ การทำถนนแล้วพบว่า ดินมันมีความซอฟต์นะครับเนื่องจากว่า ฟังข้อมูลแต่เดิมว่ามันเป็นบึงเก่าแล้วก็เป็นลักษณะของการ ถมแบบหลวมๆนะฮะมันก็เลยว่าเป็นลักษณะของเมื่อก่อสร้างแล้วจะไม่ได้ เสถียรภาพที่ดีพอสมควรนะฮะหลังจาก ทำการ ทำแปลงทดลองใน ห้องแลบของมหาวิทยาลัยนะฮะก็ได้ข้อมูลก็เลยเริ่มดำเนินการนะครับ โครงการทั้งหมดก็มีการวางท่อยาวประมาณ 2,046 เมตรนะครับตอนนี้เราทำได้ประมาณ 1,600 แล้วนะฮะก็ เหลืออีกไม่เยอะนะครับนะฮะท่อก็ขนาดใหญ่นะฮะ ขนาดประมาณ2 เมตร 20นะครับเป็น ระบายน้ำฝนและก็ขนาด 80 เซนในการรวบรวมน้ำเสียนะครับก็หวังว่าเมื่อโครงการแล้วเสร็จก็จะ รวบรวมน้ำในบริเวณนั้นแล้วก็ ออกสู่จอมเทียนสาย 2 เพื่อจะระบายลงทะเลต่อไปก็เป็นยุทธศาสตร์หนึ่งที่เราจะแก้ปัญหาในเวิ้งของกลุ่มของเทพประสิทธิ์ ในกลุ่มซอย 7 ซอย 9 นะฮะ ที่จะเป็นปัญหา น้ำท่วมซ้ำซากแต่เดิมให้ บรรเทาเบาบางลง
ช่วงนี้เปิดเทอมแล้วนะคะ มาดูกันที่เมืองพัทยาค่ะ เขาก็ได้บูรณาการร่วมกันกับ 3 สถานีตำรวจภายในพื้นที่ จัดส่งกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรนะคะ แล้วก็กิจการพิเศษค่ะ ลงพื้นที่ไปคอยอำนวยความสะดวกด้านการจราจรช่วงปิดเทอมให้กับผู้ปกครองและนักเรียนค่ะ ที่ศาลาว่าการเมืองพัทยานายวุฒิสารเริ่มกิจการรองนายกเมืองพัทยาได้เป็นประธานการประชุมส่วนปกครองโดยมีพันตำรวจโทสุชาติดุษฎีสารวัตรป้องกันปราบปรามสภ.เมืองพัทยาพร้อมด้วยพันตำรวจตรีจิรวัฒน์สุคนทรัพย์ผู้อำนวยการส่วนปกครองรักษาราชการแทนหัวหน้าสำนักปลัดเมืองพัทยาเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บางละมุงและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมค่ะ โดยในที่ประชุมนะคะได้มีการหารือเตรียมความพร้อมการแก้ไขปัญหาการจราจรในช่วงเปิดเทอมเนื่องจากขณะนี้นะคะหลายโรงเรียนเริ่มทยอยเปิดเรียนแล้วและในสัปดาห์หน้าค่ะก็จะมีการเปิดเรียนครบ 100% แต่ด้วยกำลังเจ้าหน้าที่กิจการพิเศษเมืองพัทยามีจำนวนไม่เพียงพอต่อการอำนวยความสะดวกด้านการจราจรด้วยมีการนำกำลังส่วนใหญ่นะคะไปคอยอำนวยความสะดวกด้านการจราจรบริเวณตามแยกถนนเลียบทางรถไฟ ทั้งนี้ค่ะจึงอยากจะขอกำลังสนับสนุนจากเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองพัทยาสภ.บางละมุงและสภ.หนองปรือส่งกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรมาร่วมอำนวยความสะดวกด้านการจราจรในช่วงเวลา 7 น.ถึง 8 น.ให้กับประชาชนและผู้ปกครองรวมไปถึงนักเรียนที่บริเวณถนนเลียบทางรถไฟตามแยกต่างๆรวมไปถึงบริเวณด้านหน้าทางเข้าโรงเรียนภายในพื้นที่เมืองพัทยาค่ะโดยเฉพาะโรงเรียนเมืองพัทยา 8 และโรงเรียนเมืองพัทยา 9 ซึ่งพบว่ามีการจราจรที่คับคั่ง
ทางด้านของกลุ่มพัฒนาสตรีเมืองพัทยานะครับก็เข้ารับการอบรมการคิดอย่างสร้างสรรค์และการคิดเชิงนวัตกรรมเพื่อพัฒนาศักยภาพของสมาชิกกลุ่มพัฒนาสตรีเมืองพัทยาครับ นายประเมศงามพิเชษนายกเมืองพัทยาเป็นประธานในการเปิดการอบรมการคิดอย่างสร้างสรรค์และการคิดเชิงนวัตกรรมในโครงการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพกลุ่มพัฒนาสตรีเมืองพัทยาประจำปี 2568 ณ ห้องประชุมร้านอาหารเรือนไทยถนนพัทยาสาย 2 นะครับโดยมีนางนวรัตน์ค้าขายประธานกลุ่มพัฒนาสตรีเมืองพัทยากล่าวต้อนรับ การจัดการอบรมในครั้งนี้นะครับเป็นการดำเนินการตามโครงการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพกลุ่มพัฒนาสตรีเมืองพัทยาประจำปี 2568 นะครับเพื่อพัฒนาศักยภาพของสมาชิกกลุ่มพัฒนาสตรีเมืองพัทยาให้เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถรอบด้านและยังเป็นการเสริมสร้างความรักความสามัคคีในหมู่คณะพร้อมขับเคลื่อนให้เกิดการพัฒนาในกลุ่มพัฒนาสตรีเมืองพัทยายกระดับศูนย์การเรียนรู้ของกลุ่มพัฒนาสตรีเมืองพัทยาต่อไปโดยการดำเนินการโครงการดังกล่าวนะครับแบ่งเป็น 2 ช่วงเวลาโดยกำหนดให้มีการจัดการอบรมนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมในหัวข้อการคิดอย่างสร้างสรรค์และคิดเชิงนวัตกรรมในวันศุกร์ที่ 16 พฤษภาคม 2568 นะครับโดยมีกำหนดศึกษาดูงานณจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในระหว่างวันที่ 21 ถึง 23 พฤษภาคม 2568 มีผู้เข้าร่วมโครงการทั้งสิ้น 96 คนครับ
ทางด้านเทศบาลเมืองหนองปรือได้เปิดโครงการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาศักยภาพคณะกรรมการชุมชนนะคะ ซึ่งพร้อมกันนี้ก็ได้เตรียมที่จะระดมหาสมาชิกกองทุนสวัสดิการคณะกรรมการชุมชนเทศบาลเมืองหนองปรือเพิ่มเติมด้วย ส่วนในช่วงต้นเดือนมิถุนายนนะคะ ก็เตรียมที่จะจัดหาคณะกรรมการชุดใหม่แทนชุดเก่าที่หมดวาระลงค่ะ วันนี้ที่ห้องประชุมชั้น 5 นายสลาวุธอมรธรรมศิลป์ปลัดเทศบาลเมืองหนองปรือ เป็นประธานในการประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อพัฒนาศักยภาพคณะกรรมการชุมชน ซึ่งในวันนี้นะคะพบว่าในส่วนของประชาชนและเลขานุการในแต่ละชุมชนทั้ง 31 ชุมชน เดินทางเข้าร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียงกันค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะในที่ประชุมได้ชี้แจงเรื่องของการรับสมัครผู้เข้าร่วมโครงการน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในวันที่ 29 และ 30 พฤษภาคมนี้ที่จังหวัดชัยนาท นอกจากนี้ยังได้มีการแจ้งเรื่องของการดำเนินโครงการศูนย์ช่างประจำชุมชนเทิดไท้องค์ราชันนะคะ ในวันที่ 22 พฤษภาคม ณ อาคารอเนกประสงค์เทศบาลเมืองหนองปรือ ซึ่งพร้อมกันนี้ทางด้านกองสวัสดิการสังคมเทศบาลเมืองหนองปรือ นอกจากนี้นะคะ ทางด้านเทศบาลค่ะยังได้ทำการชี้แจงเรื่องของการรับขึ้นทะเบียนคนพิการ หรือผู้ดูแลคนพิการเพื่อขอรับการสนับสนุนการจ้างงาน หรือทุนประกอบอาชีพมาตรา 35 ตามโครงการสร้างโอกาสและความหวังเพื่อพลังคนพิการ มีอาชีพมีงานทำ ทางนี้สามารถลงทะเบียนได้ในวันที่ 1 พฤษภาคม ไปจนถึงวันที่ 31 สิงหาคมนี้ค่ะ ส่วนในวันที่ 10 มิถุนายน 2568 นี้นะคะ ก็เตรียมทำการเลือกตั้งกรรมการกองทุน คณะกรรมการชุมชนเทศบาลเมืองหนองปรือชุดใหม่ แทนชุดเดิมที่หมดวาระ โดยคณะกรรมการนะคะจะมีจำนวน 15 คนด้วยกันซึ่งในที่ประชุมจะสรรหาผู้ที่มีความเหมาะสมในการคัดเลือกเพื่อทำการขับเคลื่อนกองทุนสวัสดิการคณะกรรมการชุมชนเทศบาลเมืองหนองปรือ นอกจากนี้ยังได้เตรียมที่จะระดมสมาชิกเพื่อที่จะหาสมาชิกเพิ่มเติมนะคะ โดยให้คณะกรรมการชุมชนทั้ง 31 ชุมชนค่ะที่ยังไม่ได้เข้ามาเป็นสมาชิกให้ทำการสมัครสมาชิก ทางนี้คาดว่าน่าจะมีจำนวนสมาชิกเพิ่มขึ้น 235 คน โดยในช่วงนี้นะคะก็ได้มีการจัดเตรียมโปรโมชั่นสมัครสมาชิกตอนนี้ฟรีนะคะ โดยสมาชิกได้รับค่าคลอดบุตรเงินขวัญถุง 1,000 บาท ค่าเจ็บป่วยนะคะไม่เกิน 4 คืน 1,000 บาท หากสมาชิกเจ็บป่วยแล้วไม่นอนโรงพยาบาล ก็จะได้รับเงิน 500 บาท พร้อมกระเช้า หากพบว่ามีการเสียชีวิตก็จะได้รับเงิน 20,000 บาท พร้อมพวงหรีด 1 พวงเป็นต้นสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ สามารถสมัครได้แล้ววันนี้ที่กองสวัสดิการสังคมเทศบาลเมืองหนองปรือค่ะ
ยังอยู่ในเขตเทศบาลเมืองหนองปลือนะครับทางด้านของนักจัดการสุขภาพชุมชนเทศบาลเมืองหนองปลือก็เข้ารับความรู้เรื่องของพิษภัยยาเสพติดเป็นการสร้างเกราะภูมิคุ้มกันให้กับเยาวชนแล้วก็ประชาชนในเขตพื้นที่ครับ นักจัดการสุขภาพเทศบาลเมืองหนองปลือเดินทางเข้าร่วมรับการอบรมนะครับให้ความรู้ประจำเดือนซึ่งในวันนี้เน้นย้ำวิธีการให้ความรู้ในเรื่องของพิษภัยยาเสพติดซึ่งปัจจุบันพบว่ามีการแพร่ระบาดมากยิ่งขึ้นทั้งในหมู่ของเยาวชนและก็ประชาชนในพื้นที่เมืองหนองปลือนะครับดังนั้นในวันนี้ครับทางกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองหนองปลือจึงได้ทำการอบรมให้ความรู้ให้กับนักจัดการชุมชนทั้ง3เขตของเทศบาลเมืองหนองปลือครับ ปัจจุบันสังคมไทยกำลังประสบปัญหาวิกฤตนะครับจากสถานการณ์ปัญหายาเสพติดที่เริ่มแพร่ระบาดและกำลังทวีความรุนแรงมากขึ้นอย่างน่าวิตกการหวนกลับมาระบาดหนักของยาเสพติดในปัจจุบันนะครับเป็นผลให้เยาวชนหลงผิดเข้าสู่วงจรของการซื้อขายและเสพยาเสพติดเพิ่มมากขึ้นซึ่งเป็นอุปสรรคสำคัญในการพัฒนาประเทศและเป็นการทำลายทรัพยากรบุคคลซึ่งถือว่าเป็นอนาคตและเป็นพลังในการพัฒนาประเทศชาติให้ด้อยคุณภาพลงอาจจะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของชาตินะครับและเป็นภาระงบประมาณของประเทศในการบำบัดรักษาผู้ป่วยที่เกิดจากการเสพยาเสพติดและเป็นปัญหาที่สร้างความรู้สึกสะเทือนใจและเจ็บปวดให้กับพ่อแม่ผู้ปกครองและปัญหายาเสพติดนะครับได้นำมาซึ่งความรุนแรงในครอบครัวและปัญหาอาชญากรรมต่างๆในสังคมเช่นการลักขโมยฉกชิงวิ่งราวการก่อปัญหาอาชญากรรมอื่นๆตามมาอีกมากมายครับซึ่งทำให้มีผลกระทบต่อครอบครัวเศรษฐกิจสังคมและประเทศชาติดังนั้นกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองหนองปลือนะครับจึงได้ให้ความรู้กับนักจัดการสุขภาพเพื่อจะได้มีแนวทางในการคัดกรองและแนะนำวิธีการสำรวจตรวจเช็คบุตรหลานนะครับว่ามีความเสี่ยงต่อสิ่งเสพติดหรือไม่พร้อมกันนี้ยังเตรียมความพร้อมและเตรียมความรู้ที่จะได้นำไปบอกต่อให้กับกลุ่มเยาวชนแล้วก็ผู้ปกครองของเยาวชนพร้อมกับสร้างความตระหนักรู้ในเรื่องของยาเสพติดอย่างต่อเนื่องต่อไปครับ
เดินหน้านะคะในส่วนของทางด้านโรงเรียนอนุบาลเทศบาลเมืองหนองปรือค่ะล่าสุดนี้ก็ได้มีการปรับปรุงในส่วนของหลักสูตรสถานศึกษาประจำปีการศึกษา 2568 ค่ะสร้างความรู้ความเข้าใจในการพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงหลักสูตรการศึกษาเพื่อให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันค่ะ วันนี้ที่โรงเรียนอนุบาลเทศบาลเมืองหนองปรือได้มีการจัดอบรมหลักสูตรสถานศึกษาประจำปีการศึกษา 2568 โดยมีคณะครูโรงเรียนอนุบาลเทศบาลเมืองหนองปรือเข้าร่วมอบรมในครั้งนี้ สำหรับหลักสูตรสถานศึกษานะคะเป็นแบบแผนแนวทางหรือข้อกำหนดของการจัดการศึกษาที่จะพัฒนาให้ผู้เรียนมีความรู้ความสามารถโดยส่งเสริมให้แต่ละบุคคลพัฒนาไปสู่ศักยภาพสูงสุดของตนเองค่ะรวมไปถึงประสบการณ์ที่ก่อให้เกิดการเรียนรู้สะสม ซึ่งจะช่วยให้ผู้เรียนนำความรู้ไปสู่การปฏิบัติได้อย่างประสบความสำเร็จในการเรียนรู้ด้วยตนเอง รู้จักตนเองนะคะ มีชีวิตอยู่ในโรงเรียนชุมชนสังคม และโลกได้อย่างมีความสุข ตามที่ทางกระทรวงศึกษาธิการได้ประกาศใช้หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ฉบับปรับปรุง พ.ศ. 2560 ซึ่งเป็นหลักสูตรแกนกลางให้สถานศึกษานำไปจัดทำให้สอดคล้องกับสภาพความต้องการของท้องถิ่นและผู้เรียน หลังจากที่ได้มีการนำหลักสูตรไปใช้ระยะหนึ่งแล้วนะคะจำเป็นจะต้องมีการปรับปรุงพัฒนาให้สอดคล้องกับความเปลี่ยนแปลงต่างๆที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านเศรษฐกิจสังคมและเทคโนโลยีสารสนเทศและทักษะการเรียนรู้ที่จำเป็นของผู้เรียนทางนี้นะคะให้ผู้เรียนรู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงและเข้าถึงความรู้ด้านเทคโนโลยีที่ทันสมัยและเหมาะสม สำหรับโครงการปรับปรุงหลักสูตรการศึกษาในวันนี้จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์นะคะเพื่อพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้เหมาะสมกับผู้เรียนตามบริบทที่แตกต่างสร้างความรู้ความเข้าใจในการพัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันค่ะให้ผู้เรียนมีการพัฒนาอย่างสมบูรณ์ในทุกด้านเหมาะสมกับวัยและเต็มศักยภาพของบุคคลเพื่อส่งเสริมนะคะให้ครูออกแบบการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่ตอบสนองความถนัดความสนใจและความสามารถของผู้เรียนและสามารถจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนอย่างรอบด้านโดยในวันนี้นะคะพบว่ามีในส่วนของคณะครูร่วมในการอบรมเป็นจำนวนมากค่ะ
พัทยาอุ่นใจรองนายกเมืองพัทยาร่วมกับกลุ่มเอกชนนะครับมอบข้าวสารแล้วก็อาหารแห้งให้กับเจ้าหน้าที่เป็นการสร้างขวัญและก็กำลังใจครับ นายวุฒิศักดิ์เริ่มกิจการรองนายกเมืองพัทยาร่วมกับกลุ่มเครือข่ายนักธุรกิจ BNI แฟนตาเซียพัทยานำโดยนางสาวสุนัชชาอินอุดมและคณะร่วมมอบข้าวสารไข่ไก่ข้าวกล่องเครื่องดื่มและขนมหวานจำนวน 35 ชุดให้กับแม่บ้านช่างไฟฟ้าและพนักงานจ้างของเมืองพัทยานะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงานเป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในเบื้องต้นณบริเวณชั้น 4 ดาดฟ้าศาลาว่าการเมืองพัทยาครับซึ่งบรรยากาศเป็นไปด้วยความอบอุ่นเป็นกันเองสร้างรอยยิ้มให้กับผู้ที่รับมอบด้วยครับ โดยในการดำเนินการมอบข้าวสารอาหารแห้งให้กับแม่บ้านและช่างไฟฟ้าของเมืองพัทยาเป็นการดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องนะครับและได้รับการสนับสนุนจากภาคเอกชนและหน่วยงานต่างๆเพื่อแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในครัวเรือนและยังเป็นการตอบแทนคำขอบคุณนะครับในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อส่วนรวมได้ดีเสมอมาอย่างไรก็ตามนะครับทำให้ทุกคนนั้นช่วยกันดูแลความสะอาดนะครับและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของอาคารศาลาว่าการเมืองพัทยาให้ดีอย่างต่อเนื่องต่อไปเพื่อภาพลักษณ์ที่ดีของเมืองพัทยาซึ่งถือว่าเป็นสถานที่ราชการให้ประชาชนมาติดต่อราชการรวมไปถึงหน่วยงานที่เข้าร่วมประชุมต่างๆเกิดความประทับใจการมอบข้าวสารอาหารแห้งในครั้งนี้สร้างความปลื้มใจให้กับแม่บ้านและก็ช่างไฟฟ้าเมืองพัทยาเป็นอย่างมากครับ
ทั้งหมดของข่าวประจำวันนี้นะคะ ที่นำมาเสนอคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้เราสองคนและทีมข่าวต้องลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณในการติดตามรับชม วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เนื่องในโอกาสมหามงคลและถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่ 10 ทรงมีพระชนมพรรษาครบ 6 รอบ ศาลจังหวัดพัทยาจัดโครงการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องที่พึ่งแรกของประชาชน เพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนได้เจรจายุติข้อพิพาท ตามนโยบายประธานศาลฎีกาข้อที่ 1 ที่พึ่ง ดังวลีนี้ค่ะ
อย่าเพิ่งรีบฟ้องถ้ายังไม่ลองไกล่เกลี่ยกันก่อน
ศาลจังหวัดพัทยาเชิญชวนประชาชนผู้มีข้อพิพาททางแพ่งและคดีอาญา ความผิดต่อส่วนตัวทุกคดี ในเขตอำนาจศาลจังหวัดพัทยาเข้าร่วมดำเนินการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้อง เพื่อระงับข้อพิพาท โดยมีผู้ประนีประนอมช่วยเหลือในการไกล่เกลี่ย ท่านสามารถยื่นคำร้อง โดยมายื่นได้ด้วยตนเอง หรือยื่นผ่านทางไปรษณีย์หรือระบบซีออส การไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องไม่มีค่าใช้จ่าย ไม่มีค่าธรรมเนียมศาล ไม่มีสถานะเป็นโจทก์หรือจำเลย และไม่มีประวัติว่าถูกฟ้องคดีต่อศาล ท่านสามารถดำเนินการไกล่เกลี่ยได้ตั้งแต่เริ่มต้น และมีคำพิพากษาตามยอมจนจบกระบวนการที่ศาลจังหวัดพัทยาที่เดียว หากตกลงกันได้ ท่านสามารถขอให้ศาลมีคำพิพากษาตามยอม หากฝ่ายใดผิดสัญญา อีกฝ่ายสามารถบังคับคดีได้ทันที โดยไม่ต้องมีการฟ้องคดีกันอีก หากไกล่เกลี่ยไม่สำเร็จ ให้ขยายอายุความออกไปอีก 60 วัน นับแต่วันที่การไกล่เกลี่ยสิ้นสุดลง จึงขอเชิญชวนทุกท่าน อย่าเพิ่งรีบฟ้อง ถ้ายังไม่ได้มาลองไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องกับศาลจังหวัดพัทยาก่อน ขอบคุณค่ะ
ท่ามกลางสถานการณ์โควิดที่ผ่านมา ส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยว
และตอนนี้การท่องเที่ยวของเมืองพัทยากำลังเติบโตดีขึ้น
มาช่วยกันเป็นเจ้าบ้านที่ดีต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกค่ะ
หยิบยื่นมิตรภาพ ยิ้มแย้ม ช่วยเหลือ แบ่งปัน
พร้อมใจกันเป็นเจ้าบ้านที่ดีเพื่อเมืองท่องเที่ยวที่เข้มแข็งและงดงาม
เพราะที่นี่พัทยาบ้านของเรา
เพราะที่นี่ พัทยาบ้านของเรา
Sophoncabletv ขอเป็นแรงผลักดันส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อคนพัทยา